ปลาร้าทาง
ปลาร้านี่คือต้มเองนะครับผม
ค่ะต้มเองค่ะ มันจะมีแล้วแพ็คเป็นขวดมีขาย
นะครับนี่ แล้วก็มีขายแบบเป็นขวดด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
พอดีกุ้งลวกมาหมด
ครับผม นี่นะวันนี้ลงกุ้งไปกี่กิโลครับวันนี้
กุ้งสด3 กิโลค่ะ
กุ้งสด3กิโล
กุ้งตำทะเลอีก2 กิโล
สวัสดีคุณแม่ค้าครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ นี่เลยนะครับส้มตำชื่อร้านอะไรนะครับ
แซ่บดูดสากค่ะ
ครับผม นี่นะครับร้านนี้นะครับขายที่หน้าห้าง CK พลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับตอนนี้เป็น ตำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ตำป่าค่ะตำป่าเส้นสด
ตำป่านะครับ ครับผม นี่นะครับ
เส้นสดค่ะเราจะบีบเส้นสดๆขนมจีนเส้นสด
เส้นสดนะ ครับผม ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้60 บาทค่ะ
60 บาทนะครับผม เมนูทางร้านนะครับมีเยอะเลยนะครับผมนะ มี
ตำสไบนางมีตีนไก่มีหลายอย่าง
นี่นะครับ ตำตีนไก่นะ80 บาทนะครับตำป่าเส้นสดนะครับที่ ชุดนี้นะที่กำลังตำอยู่นะครับแล้วก็ตำสไบนางนะ ร้านนี้นะครับผม ลูกค้ารุมเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ โอ้วัตถุดิบนะ สดใหม่เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ
ปลาร้าเราต้มเองนะคะ
ปลาร้าต้มเองด้วยนะครับผมแล้วก็ทางร้านนะมีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับผมนะ
มีค่ะ
โอ้นี่คือบัตรคิวนี่คือแน่นเลยนะครับผมนะ โอ้
อันนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้าน
เมนูแนะนำทางร้านนะโหเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวดูนะตัวไหนนี่คือขายดีสุดเลยครับตัวไหนเอ่ย
ตัวไหนที่ขายดีสุด
โอ้โหครับผม
จะเป็นตำตีนนะคะ
ครับผมเดี๋ยวลูกค้ามานะก็มา เดินดูมาดูได้นะครับนี่นะครับมีเยอะเลยนะครับเมนูนะ ตำกี่โคกครับเนี่ย
หลายครกแล้วค่ะพี่ยังไม่ได้พักเลย
ครับ ไม่มี2โคกนะที่ร้านนะ มี ครับผมตัวนี้เป็นตำอะไรนะครับพี่
ตำข้าวโพดกุ้งอะไรไม่รู้ลูกค้าจะสั่งไว้ว่าเป็นกุ้งไม่แน่ใจว่าจะเป็นกุ้งสดหรือกุ้ง
ครับผม
มันจะมีอย่างเงี้ยค่ะเมนูกุ้งสุกกุ้งสดิ้งอะไรเงี้ย
ครับผมนี่นะครับโอ้โหเมนูเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะร้านนะ
เพจไหนคะพี่
ครับผม YouTube นะตลอดถ่ายคลิปนะครับผม
อ๋อ
ครับผม ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะ แล้วก็นี่นะครับฝากร้านนี้ด้วยนะครับผมดูดสากนะ
ดูดสาก
โทษทีนะเมื่อกี้ตอนก่อนเข้าคลิปพูดผิดนะครับ <laughs> ชื่อร้านเก๋มากเลยครับท่านผู้ชมนะ ขายที่ไหนบ้างครับพี่
ก็ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์แค่ถนนคนเดินเนี่ยค่ะ
ขายศุกร์เสาร์อาทิตย์นะที่นี่นะครับที่ถนนคนเดินนะครับผมนี่ปลาร้านะ
ค่ะที่นี่ นี่ปลาร้าทาง
ปลาร้านี่คือต้มเองนะครับผม
ค่ะต้มเองค่ะ
นะครับนี่
มันจะมีแล้วแพ็คเป็นขวดมีขาย
แล้วก็มีขายแบบเป็นขวดด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม นะครับ ร้านนี้นะครับวัตถุดิบแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เมนูเยอะเลยทีเดียว เมนูตีนไก่นี่คือ
ซุปเปอร์เหรอค่ะ
ขายดีเลยใช่ไหมครับเมนูนี้นะ
ใช่ เพิ่งออกมาแล้วก็สไบนาง
ครับผม ตำตีนไก่แล้วก็ตำสไบนางนะ
ค่ะ
มาแรงนะครับช่วงนี้นะ
ค่ะมาแรงแต่ส่วนมากลูกค้าจะชอบตำป่าตำป่าเส้นสด
ครับผม ตำป่าเส้นสดนะ
โอ้โห
ตำสองครกนะครับผมนะนี่นะครับ ถนนคนเดินที่หน้าห้าง CK ก็มี ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับร้านนี้ก็ขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าเป็นวันอื่นขายที่ไหนไหมครับพี่
อ๋อไม่มีหน้าร้านค่ะ
อ๋อครับผม
ขาย
ขายที่นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะ
ค่ะแถวที่เดียวค่ะ
ครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะครับบรรยากาศทางหน้าร้านนะ ลูกค้ารุมเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม
ตำข้าวโพดกุ้งนี่ของใครคะแล้วก็ตำป่า
นี่
มีตำป่าเส้นสดด้วย ยังไม่มาก็ไม่แน่ใจว่าจะกุ้งสดหรือกุ้งสุก
นี่ครับโคกนี้นะครับจะยั่วน้ำลายเลยทีเดียวนะครับ <laughs> นี่นะครับครกนี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ครกนี้60ค่ะ
60 บาทนะโหได้เยอะเลยนะครับนี่นะครับ
ถ้าสั่งสองอย่างจะ80ค่ะ
ครับผม สองอย่าง80 บาท
ค่ะอันนี้อย่างเดียว
นะครับ ส้มตำคนรุมนะครับร้านนี้นะครับ ขายดิบขายดีเลยทีเดียว วันนี้นะครับตลาด CK นะคึกคักมากนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้จะเป็นกุ้งสุกนะ
ค่ะกุ้งสุกเดี๋ยวเอากุ้งสุกให้ลูกค้าก่อน
กุ้งสุกกุ้งสดนะสั่งได้เลยใช่ไหมครับ
สั่งได้ค่ะตามใจลูกค้าเลยลูกค้าจะสั่งอะไรสั่งได้หมดอยากใส่อะไรได้หมดทั้งหมดค่ะ
ตามใจลูกค้าเลยนะครับ ครับผม
สบายนาง เดี๋ยวก่อนนะคะยัง
นี่เลยนะครับร้านนี้นะครับ ลูกค้ารุมเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ ขออนุญาตลูกค้านะครับนี่นะครับเดี๋ยวพามาดูครกนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ
ดีค่ะ
ครกนี้เป็นตำอะไรครับผม
อันนี้ตำซั่วแคบหมูค่ะ
ครับผมตำซั่วแคบหมูนะครับผม
หอยแครงเสียบไหมคะ เปรี้ยวหวานนัว ถั่วฝักยาว
อันนี้เสียบไว้ได้เลยใช่ไหมคะ
เสียบเลยค่ะเสียบเลย
นี่นะครับ ปลาร้าต้มเองด้วยนะครับผม
ดูโลโก้ได้นะคะ สติ๊กเกอร์มีค่ะแต่ว่าเรา
อ๋อครับผม สั่งได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
สูตรเจ๊กาญค่ะ
สูตรเจ๊กาญเองเลยนะครับผมนี่นะครับ
ค่ะเจ๊การเองค่ะ
สนใจโทรสั่งได้นะครับ
ค่ะ
ส่งทั่วประเทศไหมครับ
ก็ส่งได้นะ
<laughs> ครับผม ปลาร้านะครับสนใจนะครับ สนใจน้ำปลาร้านะครับนี่โทรสั่งได้นะครับเจ๊กาญนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ เดี๋ยวดูโคกนี้ก่อนนะโคกนี้เท่าไหร่ครับราคา
ครกนี้ราคา60 บาทค่ะ
60 บาทนะนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ร้าน ดูดสากนะชื่อร้านนี้คือโหสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ตำซั่ว แคบหมูนะครับผม60 บาทนะครับชุดนี้นะครับผม
ก็จะใส่แคบหมูลงไป
อ๋อแคบหมูนี่คือเราจะใส่ทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะไม่
ครับผม
เอาไปตำเลยเพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบอะ
ครับ นี่นะครับ
แล้วแคบหมูจะอมน้ำ
โอ้ยนี่60 บาทนี่ได้เยอะเลยนะครับนะนี่นะครับ
จะทำให้ไม่กรอบ
ครับผม ทางร้านนี่คือใช้จะเป็นพริกแห้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพริกแห้งกับพริกสด
ใช้เป็นพริกแห้งนะ ครับผม นี่นะครับ บรรยากาศทางหน้าร้านตัวนี้นะ ลูกค้ารุมเลยทีเดียวนะครับผม
เดินอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวดูโคกนี้นะครับ
อันนี้ตำป่าค่ะ
โคกนี้ตำป่านะครับ นี่ เท่าไหร่ครับโคกนี้
60ค่ะ
60บาทนะครับผมราคาเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ60บาท
ถ้าปูปลาร้าคือเริ่มต้น40อะค่ะ
เริ่มต้นที่40บาทนะครับผมนะ ถ้าเป็นตำปูปลาร้านะครับ นี่ถ้าเป็นตำป่านะ60บาท
ตำป่าเส้นสด
นี่นะครับ
ตำสบายนางเนื้อสัตว์นะคะ ขอไป
นี่เดี๋ยวบอกว่า ขายดีทุกเมนูนะครับผม ตำตีนไก่นี่ที่เด็ดแล้วก็ตำสไบนางใช่ไหมครับที่ขายดี
ค่ะ ก็ทั่วๆไปนั่นแหละก็
ครับผม
หมด
รวมๆก็
เพราะว่าเรา
แล้วแต่ลูกค้านะ <laughs> ครับผม
เน้น ค่ะเน้นแบบลูกค้าเราก็อีสานอีสานนะคะแบบว่าเราแบบ
ครับผม นี่คือเป็นสูตรตำลาวเนาะ
ค่ะสูตรลาวๆสูตรบ้านๆเรา
ครับผม
สูตรไทยบ้าน
ครับผมแล้วก็ ปลาร้านี่คือขายขวดยังไงครับ
ก็ยัง ก็ถ้า6 ขวดก็ส่งอยู่180ค่ะ
ครับผมถ้าขายหน้าร้านนี่คือขายขวดเท่าไหร่ครับ
ขายหน้าร้านก็ 3 ขวด100ขวดละ 35 บาท
3 ขวด100นะ ครับผมขวดละ35บาทนะ นี่ครับ เป็นส้มตำสูตรตำลาวนะครับผมร้านนี้นะ เดี๋ยวมาดูโคกนี้นะครับผมโคกนี้เป็นตำอะไรครับ
อันนี้ป่าทะเลค่ะ
ตำป่าทะเลนะ
ตำป่าทะเล
มีทะเลด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม ถ้าเป็นทะเลนี่คือเท่าไหร่ครับ
80ค่ะ
ทะเลนี่คือ80บาทนะ
ถ้าป่าเฉยๆก็60
ครับผมตำป่าทะเลนะครับ80บาทนะ นี่ร้านนี้นะวัตถุดิบแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มาอุดหนุนได้ ทางร้านก็มี
ปู
บริการจ่ายคนละครึ่งด้วย
ดองเราก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นปูนา
อ๋อตัวนี้เป็นปูนาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
สั่งจากร้อยเอ็ดมา
สั่งมาจากร้อยเอ็ดเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ครับผม
แต่ไม่ค่อยโอเท่าไหร่
ครับ นี่สูตรตำลาวของแท้นะ ปูนี่คือสั่งมาจากร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะสั่งมาจากร้อยเอ็ดเพิ่งสั่ง
นี่ ครับผม
เจ้าแรก ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันไกล
นี่ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ
เป็นไฟ
นี่นะครับส้มตำสูตรตำลาวนะครับผม ขายมานานหรือยังครับพี่
ขายได้ประมาณ2-3 เดือนนี่แหละค่ะ
อ๋อครับผมแต่ว่า
เพราะว่าปกติก็ลูกสาวเปิดร้านนวดอยู่
อ๋อครับผมแต่ว่าคือขายดีเลยทีเดียวนะ
มีร้านนวด <laughs> ใช่ค่ะก็เลยมาทำแบบ
ครับผม
เป็นแบบที่เราชอบด้วยไง
ครับผมลูกค้าให้การตอบรับดีเลยนะ
ค่ะ
ขายดีเลย
ขายดีเลย <laughs> ลูกค้าก็โอเคผลตอบรับดีมากอยู่
<laughs> ผลตอบรับดีเลยนะ
ค่ะ
นี่เพราะว่าโหปลาร้าแล้วก็เป็นปลาร้านี่คือสูตรต้มเองด้วยนะ
สูตรต้มเอง จะกว่าจะได้ก็นานเหมือนกัน
ครับผม
กว่าจะได้แบบสูตรเนี้ยปลาร้าเราก็ลองแบบ
ครับผม
ลองผิดลองถูกอยู่เหมือนกัน
มีส่งขายตามร้านค้าไหมครับตอนนี้
ค่ะมีค่ะก็ส่งอยู่ร้านค้าอยู่
มีแล้วใช่ไหม
แต่ก็ยังมันก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยมีเวลาไปแบบโปรโมทเท่าไหร่
ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ลองสั่งไปกินที่บ้านได้
นี่อย่างไรเหรอ
สองอย่าง
อันข้าวโพดกุ้ง กุ้งนี่เอากุ้งชุบได้นะให้ เออ เป็นปลาร้าเบิร์ดเด้ค่ะ
ฮะ
เป็นปลาร้าได้ส่วนข้าวโพดเออเพราะว่ามันทีนี้อันนี้ก็ได้เน้นไว้เป็นซด60 60 120
ครับผม ลูกค้าลุมนะครับขายดีเลยทีเดียวนะครับร้านนี้นะครับผม
ช่องไหนพี่ช่องไหนครับ
ช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับพี่ฝากด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวถามลูกค้าเป็นไงบ้างครับพี่มาอุดหนุนบ่อยไหมครับ
ของกินอร่อยครับพี่
ครับผม
ตลาดแม่ค้าพูดดีมากครับ
ครับผม
แจ๋วครับแจ๋ว
วันนี้ตลาดหน้าห้างซีเคเราคึกคักมากนะครับวันนี้นะครับผมครับผม
ใช่ครับ
นี่นะครับลูกค้านะครับผมบอกว่าโอเคเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่
ผู้ใดเนาะปลาทะเลนี่
นี่ครับ ตำป่าทะเลนะครับแม่ค้าตามหาลูกค้าแล้วไปไหนเอ่ย
ตามหาลูกค้า
สั่งไว้แล้ว
ไม่เขาไม่แน่ใจว่า
เดินไปซื้อของนะครับ
บางคนก็อยากได้กุ้งสดกุ้งสุกอะไรนี่ไง
ครับผม
แต่เอากุ้งสุก
แต่เขาสั่งไว้ว่าตำป่าทะเลนะแต่ว่าไม่ได้บอกว่า จะเอากุ้งสดหรือว่ากุ้งสุกนะ <laughs> แต่ว่าเราก็
บางทีเราก็ จะแบบ อย่างตำข้าวโพดอะไรเงี้ยก็จะไม่รู้ก็รู้ว่าบางทีก็อาจจะเป็นตำไทยอะไรเงี้ยไงคะ
ครับผม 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 ครับผมแล้วก็แต่ว่าโคกนี้คือเราสั่งเราจัดกุ้งสุกไว้ให้ก่อนนะ
ค่ะอยาก
พื้นๆไว้ก่อนนะ เผื่อลูกค้าไม่กินดิบนะครับ นี่นะครับ ดูดสากนะครับชื่อร้านนะ นี่นะครับผม ชุดนี้80บาทนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโคกนู้นนะครับ นี่นะครับทางร้านก็ มี2ครกนะครับ เดี๋ยวพาดูโคกนี้บ้างนะ โคกนี้เป็นตำอะไรครับผม
อันนี้ตำข้าวโพดหมูยอกุ้งสดิ้ง
ข้าวโพดหมูยอกุ้งสดนะ
กุ้งสดิ้ง
กุ้งสดิ้งนะครับผม
โอ้บอยซื้อกุ้งสดิ้งหมดแล้วเนี่ย
ร้านนี้ก็พิกัดก็อยู่ที่ หน้าคาแคร์นะครับผมนะ นี่นะครับชุดนี้นะผม ครกนี้เท่าไหร่ครับผม
80 บาท
80 บาทนะครับผม นี่ เปิดได้มา2 เดือนกว่าใช่ไหมครับ ขายดีมากเลยนะ
มีนาไปอย่าลืมลานะ ไปนครศรีไง29วันจันทร์
นี่ครับ
มีนา แต่ว่าไอ้นี่นะเราไปวันเสาร์
ข้าวโพดนี่คือให้ฝักหนึ่งเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
ให้ฝักหนึ่งเต็มๆเลยจ้ะ
ครับผม
ตำข้าวโพดธรรมดาเราก็ให้ฝักหนึ่ง พอดีกุ้งรวบมาหมด
ครับผม นี่นะครับ วัตถุดิบนะหมดแล้ววันนี้นะวันนี้ลงกุ้งไปกี่กิโลครับวันนี้
กุ้งสด3 กิโลค่ะ
กุ้งสด3 กิโล
กุ้งตำทะเลอีก2 กิโล
ครับผม
แล้วก็กุ้งมาทำสดิ้งอีก1 กิโล
โอ้โห เยอะเลยนะครับแต่ว่าหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ครับผมขายดีมากนะครับ
เราจะทำกุ้งสามอย่าง
ครับผมทางร้านก็จะมีตำกุ้ง3 อย่างนะ นี่นะครับร้านนี้นะครับผมนะ แวะมาอุดหนุนได้เลย
ถ้ากุ้งเอาไว้ใส่ตำป่าตำทะเลเราจะไม่แกะ เราจะใส่เป็นตัวเลยแล้วก็ไปลวก
ครับ
ถ้ากุ้งสดเราก็แกะปกติเหมือนร้านทั่วไป ถ้ากุ้งสดิ้งเราก็จะแกะแล้วก็มาลวก
ครับผม นี่ครับ
อันนี้ 90 บาทจ้ะ
ขายดีนะครับ นี่ชุดนี้นะ ชุดนี้90 บาทใช่ไหมโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับคลิปนี้นะครับผม นี่นะครับ ร้านดูสากนะครับผมร้านนี้นะครับพิกัดที่หน้าห้าง CK พลาซ่าปลวกแดงระยองนะครับขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแวะมาอุดหนุนได้นะครับคลิปนี้นะครับตลอนถ่ายคลิปขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม